เมื่อเรากำลังใช้สายโทรศัพท์อยู่ครับเพื่อนๆครับ มันจะรู้สึกว่าเอ๊ะรำคาญมากเลย ตอนมีสายเรียกซ้อนเข้ามาเนี่ย มันไม่มีสมาธิกับการสนทนากับสายนี้เลยสักเดี๋ยวเข้ามาอีกแล้ว ตืดตืดมาอีกแล้ว เดี๋ยวเข้ามาอีกแล้ว ตืดตืดมาอีกแล้ว อยากจะยกเลิกไอ้บริการรับสายเรียกซ้อนนี้ออกอะทำยังไง จริงๆแล้วเราก็สามารถเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นปัดไปหาคำว่าโทรศัพท์ และแตะจึ๊กๆเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นปัดดูเลยครับ มันจะมีการยกเลิกสายเรียกซ้อน การโอนสาย การนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับสายเกี่ยวกับการโทรน่ะ มันมีอยู่ตรงนี้ แต่มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งเอาไปใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการยกเลิก การรับสายเรียกซ้อน ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ มาดูกัน ไปยังโทรศัพท์
โทรศัพท์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
และใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
โทรศัพท์ สิบสอง หัวใจสีเขียว ปุ่ม
หลังจากนั้นไปยังแป้นตัวเลข
เลือกอยู่ แป้นตัวเลข แถบ สี่จากห้า
อันนี้เขาแจ้งว่าเลือกอยู่นะครับ ถ้าหากยังไม่ได้เลือกนี่เราก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กๆ
เลือกอยู่ แป้นตัวเลข แถบ สี่จากห้า
เพื่อให้เลือกแป้นตัวเลขนะครับ หลังจากนั้น
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
เราไปแตะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
สี่เหลี่ยม
เจ็ด สี่ สี่
แล้วก็สี่
หก สาม สาม
สาม แล้วก็
ลบ สี่เหลี่ยม เครื่องหมายตัวเลข
สี่เหลี่ยม แล้วโทรออก
โทร ปุ่ม
จึ๊กจึ๊ก
โปรดรอ
ทีนี้เขาบอกว่าโปรดรอนะครับ เราลองมาอ่านรายละเอียดกัน
โปรดรอ โปรดรอ ลบการตั้งค่าสำเร็จ ลบการตั้งค่าสำเร็จ สายเสียงเรียกซ้อน ลบการตั้งค่าสำเร็จ สายข้อมูลเรียกซ้อน ลบการตั้งค่าสำเร็จ สายแท็กเรียกซ้อน ลบการตั้งค่าสำเร็จ สาย เอส เอ็ม เอส เรียกซ้อน ลบการตั้งค่าสำเร็จ สายวงจรข้อมูลซิงเรียกซ้อน ลบการตั้งค่าสำเร็จ สายวงจรข้อมูล อาซิมเรียกซ้อน ลบการตั้งค่าสำเร็จ สายเข้าถึงภาคิดเรียกซ้อน ลบการตั้งค่าสำเร็จ สายเข้าถึงพาร์ทเรียกซ้อน ปิดทิ้งปุ่ม
เขาก็จะบอกว่านู่นนี่นั่นบรรดาสายเรียกซ้อนทั้งหลายนะครับ ก็บอกว่าลบการตั้งค่าสำเร็จ ลบการตั้งค่าสำเร็จนี่คือยกเลิกออกไปแล้วนั่นเองนะครับ
ปิดทิ้งปุ่ม
การยกเลิกรับสายเรียกซ้อนออกไปจากเครื่องของเราก็ทำง่ายๆตามนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel ด้วยนะครับ